จากเมืองศรีวิไลออกมาไกลลับตา เก็บกระเป๋าจากลาความวุ่นวายรายล้อม เหลือบมองน้องหน้าต่างสิ่งที่เคยเหินห่าง อาจเป็นใบเบิกทางมุ่งไปเจอความหมาย แสงเรืองรองเรียกร้องความงามซ้อนอยู่ แสงเรืองรองเร่งเราใจไปสู่ปลายทางทุ่งแห่งความฝันรอคอยแดนสวรรค์คอยอยู่ คอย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 ที่ปลายทางแดนประกายแสงรอคอยแดนสวรรค์คอยอยู่ คอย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 
ตอนนี้ก็ถึงอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มาบนเส้นทางที่คดเคี้ยวมาก <laughs> เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องเดินเข้าไปอีกนิดนึงนะคะกับคณะ ทั้งหมด ก็เดี๋ยวยังไงรอชมดู <laughs> อันนี้เสียค่าบริการคนเท่าไหร่อะครับ
ค่าอุทยานสี่สิบค่าขึ้นไปกางเต็นท์อีกคนละสามสิบบาทครับรวมเป็นเสร็จคนละเจ็ดสิบ
อืม
เอาใจไปสู่ปลายทางทุ่งแห่งความฝันรอคอยแดนสวรรค์คอยอยู่ คอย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 ที่ปลายทางแดนประกายแสงรอคอยแดนสวรรค์คอยอยู่ คอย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  ปลายทางทุ่งแห่งความฝันรอคอยแดนสวรรค์คอยอยู่ ยังเฝ้าคอยคอยคอยเธอ